น้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองคือเครื่องดื่มที่ทำมาจากถั่วเหลืองด้วยการนำถั่วเหลืองมาบดปั่นกับน้ำเปล่าแล้วคั้นกรองเอากากทิ้งไปอาจปรุงรสเพิ่มเติมด้วยการใส่เกลือหรือน้ำตาลลงไป น้ำเต้าหู้มีโปรตีนจากถั่วเหลืองมีเส้นใยธรรมชาติที่ดีต่อระบบขับถ่ายและมีส่วนประกอบที่สำคัญคือสารไอโซฟลาโวนหลังจากบริโภคน้ำเต้าหู้ร่างกายจะเปลี่ยนสารเคมีชนิดนี้ให้เป็นสารไฟโตเอสโตรเจนที่มีโครงสร้างใกล้เคียงกับเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงที่มีผลต่อการทำงานของระบบสืบพันธุ์และภาวะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนชนิดนี้ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงคาดว่าส่วนประกอบต่างๆในน้ำเต้าหู้รวมทั้งสารไอโซฟลาโวนอาจส่งผลดีต่อสุขภาพและอาจส่งผลทางการรักษาอาการป่วยบางประการได้ ด้วยเหตุนี้จึงมีการค้นคว้าทดลองมากมายเพื่อศึกษาถึงคุณประโยชน์ของน้ำเต้าหู้ว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีคุณค่าทางโภชนาการหลากหลายหรือไม่ หรือเป็นเพียงสมมุติฐานทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์เท่านั้นคุณค่าทางโภชนาการของน้ำเต้าหู้การวิจัยพบว่ามีผลต่อการลดความอ้วนลดน้ำหนักและไขมันโดยได้ทดลองประสิทธิผลของนมวัวนมถั่วเหลืองปรุงแต่งและอาหารเสริมแคลเซียมที่มีผลต่อการลดไขมันในผู้หญิงก่อนวัยทองที่มีภาวะอ้วนและภาวะน้ำหนักเกินไป พบว่าการบริโภคนมไขมันต่ำอย่างนมถั่วเหลืองปรุงแต่งช่วยลดภาวะอ้วนและภาวะอ้วนลงพุงในกลุ่มตัวอย่างได้อย่างมีนัยสำคัญ อีกอย่างหนึ่งการทดลองได้เปรียบเทียบประสิทธิผลของน้ำเต้าหู้กับนมวัวขาดมันเนยกับระดับไขมันในเลือดและการทำปฏิกิริยากับผนังเซลล์ไขมันในผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงผลลัพธ์ที่ได้ชี้ว่าน้ำเต้าหู้มีส่วนช่วยลดระดับไขมันในเลือดและลดการเกิดปฏิกิริยาที่สารอนุมูลอิสระทำปฏิกิริยากับกรดไขมันไม่อิ่มตัวในผนังเซลล์ซึ่งเป็นผลดีต่อผู้ป่วยภาวะไขมันในเลือดสูง ส่วนการทดลองเพื่อหาประสิทธิผลในการลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วยเครื่องดื่มที่ทำมาจากถั่วเหลืองโดยทำการทดลองในกลุ่มตัวอย่างชาวฝรั่งเศสที่มีระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงในกลุ่มความเสี่ยงระดับปานกลาง ผลที่ได้คือการบริโภคเครื่องดื่มจากถั่วเหลืองที่มีสารแพนสเตอรอลช่วยลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลชนิดเลวลงอย่างมีนัยสำคัญดังนั้นจึงอาจจะกล่าวได้ว่าน้ำเต้าหู้อาจช่วยควบคุมและลดระดับไขมันในผู้ป่วยที่มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงเล็กน้อยไปจนถึงปานกลาง ขณะที่การทดลองเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของนมถั่วเหลือง ที่มีสารไอโซฟลาโวนที่มีผลต่อคุณภาพชีวิตและกระบวนการสร้างหรือสลายกระดูกในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนชาวสเปนพบว่าการบริโภคนมถั่วเหลืองช่วยเพิ่มปริมาณวิตามินดีและช่วยลดกระบวนการสลายกระดูกนอกจากนั้นการบริโภคสารไอโซฟลาโวนจากถั่วเหลืองเพิ่มเติมอาจช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของกลุ่มตัวอย่างได้และช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกได้อีกด้วยทั้งนี้การทดลองศึกษาประสิทธิผลของเครื่องดื่มที่ทำมาจากถั่วเหลืองในด้านคุณค่าทางโภชนาการและอิทธิพลต่อการลดน้ำหนักพบว่า เครื่องดื่มที่ทำมาจากถั่วเหลืองอาจช่วยลดระดับความดันโลหิต ชนิดซิสโตลิกและไดแอสโตลิกลงได้ซึ่งเป็นความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัวและคลายตัวในกลุ่มตัวอย่างเยาวชนเพศหญิงที่มีภาวะอ้วนและภาวะน้ำหนักเกินอย่างไรก็ตามในการทดลองนี้ยังไม่พบผลลัพธ์ในด้านน้ำหนักตัวหรือขนาดเส้นรอบเอวที่ลดลง จากการค้นคว้าหาประสิทธิผลของการบริโภคผลิตภัณฑ์นมและนมถั่วเหลืองเป็นประจำทุกวันทั้งก่อนมื้ออาหาร 30 นาทีและพร้อมมื้ออาหารในกลุ่มผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีเพื่อศึกษาหาอิทธิพลต่อระบบย่อยอาหารระดับน้ำตาลและสารอินซูลินในเลือดพบว่าการดื่มนมทั้งนมถั่วเหลืองและนมวัวก่อนมื้ออาหาร 30 นาทีจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดหลังมื้ออาหารได้มากกว่าการดื่มพร้อมมื้ออาหารซึ่งวิธีการนี้อาจเป็นประโยชน์สำหรับผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานจากการบริโภคอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลหรือ GI สูงซึ่งยังต้องค้นคว้าทดลองในด้านนี้ต่อไปเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แน่ชัดและเป็นประโยชน์ในอนาคต งานค้นคว้าเกี่ยวกับการบริโภคนมเปรี้ยวที่เป็นนมถั่วเหลืองหมักที่อาจมีอิทธิพลต่อแบคทีเรียในลำไส้เล็กมีผลลัพธ์ชี้ว่าการบริโภคนมเปรี้ยวที่เป็นนมถั่วเหลืองหมักช่วยเพิ่มปริมาณแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ในลำไส้เล็กซึ่งเป็นผลดีต่อลำไส้และระบบย่อยอาหารการรับประทานน้ำเต้าหู้และอาหารที่ทำจากถั่วเหลืองทดแทนอาหารประเภทอื่นในแง่ของพลังงานที่ร่างกายต้องใช้ในชีวิตประจำวันจากการทดลองหาค่าพลังงานที่ได้จากอาหารประเภทเนื้อสัตว์เปรียบเทียบกับอาหารที่ทำจากถั่วเหลืองพบว่าการสลายโปรตีนจากเนื้อสัตว์และถั่วเหลืองให้พลังงานไม่แตกต่างกันเพียงแต่อัตราการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันในการสลายโปรตีนจากเนื้อสัตว์จะน้อยกว่าโปรตีนถั่วเหลืองซึ่งโปรตีนจากเนื้อสัตว์อาจช่วยในเรื่องของการสร้างมวลกล้ามเนื้อได้มากกว่า การบริโภคอาหารที่มีส่วนประกอบของถั่วเหลืองหรือมีโปรตีนจากถั่วเหลืองรวมถึงน้ำเต้าหู้ในปริมาณที่เหมาะสมจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้บริโภค การบริโภคโปรตีนถั่วเหลืองในรูปของอาหารเสริมที่สกัดมาจากถั่วเหลืองจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายหากบริโภคติดต่อกันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆไม่เกิน 6 เดือนแต่หากบริโภคติดต่อกันในระยะยาวอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่สำคัญได้ การดื่มน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองเพียงอย่างเดียวเป็นประจำเพื่อทดแทนอาหารชนิดอื่นอาจนำไปสู่ภาวะการขาดสารอาหารได้โดยเฉพาะในเด็กเนื่องจากผู้บริโภคไม่ได้รับสารอาหารอื่นๆที่จำเป็นต่อร่างกายในปริมาณที่เพียงพอการดื่มน้ำเต้าหู้และรับประทานถั่วเหลืองอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อสุขภาพได้ในบางกรณีเช่นท้องผูกท้องอืดท้องเฟ้อคลื่นไส้หรือมีอาการแพ้อย่างมีผดผื่นคันใบหน้าบวมแดงซึ่งผู้ที่พบผลข้างเคียงหลังการบริโภคควรรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจรักษา ผู้ที่ควรระมัดระวังในการบริโภคเป็นพิเศษได้แก่เด็กการบริโภคถั่วเหลืองจะปลอดภัยหากรับประทานเป็นเครื่องดื่มหรืออาหารในปริมาณที่พอดีในบางรายที่แพ้นมผงที่ทำจากนมวัวแพทย์อาจจะแนะนำให้บริโภคนมผงที่ทำจากถั่วเหลืองแทน แต่ห้ามให้นมที่ทำจากถั่วเหลืองในเด็กทารกที่มีอายุต่ำกว่า 6 เดือนเพราะจะเพิ่มความเสี่ยงทำให้เด็กแพ้ถั่วเหลือง ในสตรีมีครรภ์และผู้ที่กำลังให้นมบุตรการบริโภคถั่วเหลืองจะปลอดภัยหากรับประทานเป็นเครื่องดื่มหรืออาหารในปริมาณที่พอดีแต่อาจเป็นอันตรายได้หากบริโภคในรูปแบบอื่นเพื่อหวังผลทางการรักษาทั้งนี้ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำเต้าหู้หรือถั่วเหลืองในปริมาณที่มากจนเกินไปเพื่อป้องกันการเกิดอันตรายต่อเด็กทารก ในกลุ่มผู้ป่วยหรือที่มีโรคประจำตัวควรระมัดระวังการบริโภคน้ำเต้าหู้และหากมีข้อสงสัยว่าการดื่มน้ำเต้าหู้หรืออาหารอื่นๆที่ทำมาจากถั่วเหลืองจะส่งผลต่ออาการป่วยของตนเองหรือไม่ควรสอบถามและปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภคเสมอเพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพและผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นมะเร็งเต้านมและมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกเนื่องจากสารไอโซฟลาโวนในถั่วเหลืองมีลักษณะคล้ายฮอร์โมนเพศหญิงหรือเอสโตรเจน จึงอาจมีผลกระทบในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและการบริโภคถั่วเหลืองในรูปแบบอาหารเสริมอาจเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อในโพรงมดลูกในภาวะก่อนมะเร็งได้ ดังนั้นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมผู้ป่วยมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกและผู้ที่มีประวัติบุคคลในครอบครัวป่วยด้วยโรคเหล่านี้ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารจากถั่วเหลืองเพื่อป้องกันความเสี่ยงในการลุกลามของมะเร็ง มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ อาหารที่ทำมาจากถั่วเหลืองเพิ่มความเสี่ยงในการก่อเซลล์มะเร็ง ทั้งในผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ และผู้ที่มีประวัติบุคคลในครอบครัวป่วยด้วยมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ไตวาย หากมีระดับสารไฟโตเอสโตรเจนในเลือดมากจนเกินไป อาจทำให้เกิดภาวะพิษ เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยภาวะไตวาย นิ่วในไต การบริโภคอาหารที่ทำจากถั่วเหลือง อาจเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดนิ่วในไตจากการสะสมของสารออกซาเลตมากจนเกินไป ผู้ที่มีประวัติป่วยด้วยนิ่วในไต ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารที่ทำจากถั่วเหลืองในปริมาณที่มากเกินไป โรคเบาหวาน ถั่วเหลืองอาจมีผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานลดต่ำลงมากจนเกินไป ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาได้ หอบหืด ผู้ป่วยหอบหืดอาจมีอาการแพ้เปลือกถั่วเหลืองได้ จึงควรหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารที่ทำมาจากถั่วเหลือง ไข้ละอองฟาง หรือจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ ก็มีโอกาสเกิดอาการแพ้อาหารที่ทำมาจากถั่วเหลืองและเปลือกถั่วเหลืองได้ และผู้ที่แพ้นมวัวมีโอกาสที่จะแพ้น้ำเต้าหู้หรือนมจากถั่วเหลืองนี้ได้เช่นกัน จึงควรระมัดระวังในการบริโภคเสมอ แม้การบริโภคอาหารที่มีส่วนประกอบของถั่วเหลือง หรือมีโปรตีนจากถั่วเหลือง รวมถึงน้ำเต้าหู้ในปริมาณที่เหมาะสมจะไม่ก่อให้เกิดอันตราย แต่ผู้บริโภคควรศึกษาปัจจัยทางสุขภาพของตนให้ดีก่อนว่า ควรดื่มน้ำเต้าหู้หรือไม่ และควรดื่มในปริมาณมากน้อยเพียงใด อาหารที่ทำจากถั่วเหลืองแต่ละชนิดล้วนมีโปรตีนและสารอาหารจากถั่วเหลืองในปริมาณที่แตกต่างกันออกไป อย่างไรก็ตาม ผู้บริโภคควรเลือกรับประทานอาหารและเครื่องดื่มอย่างหลากหลาย เพื่อให้รับสารอาหารที่จะส่งเสริมสุขภาพได้อย่างครบถ้วน